ช่วยกดไลค์กด Subscribe กดสั่นกระดิ่ง ให้ด้วยนะครับขอบคุณมากครับ โปรแกรมแข่งของลิเวอร์พูลนะครับแชมป์เก่านะครับต้อนรับการมาเยือนนะครับของลีดส์ยูไนเต็ดนะครับวันนี้นะครับวันเสาร์ที่ สิบสอง กันยายนนะครับสองพันสิบนะครับเวลา ห้าทุ่มครึ่งนะครับร่วมเชียร์นะครับเป็นกำลังใจให้กับ ทีมนะครับของลิเวอร์พูลนะครับ เชียร์หงส์แดงนะครับลิเวอร์พูลครับ ครับรายชื่อนะครับของลิเวอร์พูลนะครับที่ชงนะครับผู้รักษาประตูนะครับ วิลเลียมนะครับฟานได โกเมสนะครับโรบินสัน ฟาบินโญนะครับเกอิต้านะครับซาร่า มินามิโนะนะครับแล้วก็มาเน่ฟิเมโนนะครับ ครับรายชื่อนะครับทีมลีดส์ยูไนเต็ดนะครับน้องใหม่นะครับก็มีผู้รักษาประตูนะครับเมริเย่นะครับ ไออิงนะครับคอสดักลาสนะครับคริสตาคริสฟิลิป เอนเดส เฮริสัน นะครับโมโรโนนะครับกองหน้านะครับสามสารนะครับของลีดส์ยูไนเต็ด พบกับลิเวอร์พูลนะครับ แชมป์ ฤดูกาล สองพันสิบเก้า นะครับ สองพันยี่สิบ นะครับนี่ก็เป็นการพบระหว่างน้องใหม่นะครับซึ่ง ลีดส์ยูไนเต็ดนะครับเพิ่งขึ้นนะครับพรีเมียร์ลีกนะครับส่วนลิเวอร์พูลนะครับแชมป์นะครับแชมป์เก่านะครับดู นะครับว่าร่วมเชียร์นะครับ ลิเวอร์พูลนะครับหรือว่าลีดส์ยูไนเต็ดนะครับ ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ